Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Grace Apinpitcha กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาทำสไลม์เพราะว่า ไม่ได้ทำสไลม์เองเลย ได้แต่ซื้อเล่นคือแบบว่า มันอาจจะเอาแล้วแต่ว่าหนูก็ยังชอบอยู่ วันนี้หนูก็เลยจะมาทำสไลม์กันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็น กาวน้ำใส ขาดไม่ได้ก็คือกินสลีนบอแลกนะคะ น้ำค่ะ1ถ้วย baby oil เอาไว้แบบลงท้ายให้แบบไม่ติดมือ แล้วก็เป็นสีตกแต่งกับ พวก glitter อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กระปุกเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เก็บ ใน กล่องแบบนี้มันก็จะแห้ง ถ้าเกิดวางตากอากาศไว้นานๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนอย่างแรกนะคะให้ ทำน้ำยาทำสไลม์ก่อนค่ะ ก็คือจะต้องเอาน้ำ1ถ้วยที่เราตวงไว้เนี่ย ใส่กับกินสลินครึ่งขวดค่ะ หนูจะตวงกับฝานะ พอดีมากเลย อ่ะ นี่ เดี๋ยวใส่อีกนิดนึงนะคะ นี่เท่านี้นะคะ แล้วก็เท แล้วก็คน ก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นทำตรงกาวค่ะ กาว
ปิดฝากกิสลีนด้วยค่ะเดี๋ยวหก
ลืม ดีนะที่เตือน ไม่งั้นไม่ปิดแล้วอะ โอ้ยน้ำ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็จะเทกาวนะคะ มาเทกาวเลย นี่เราจะเทหมดขวดเลย ดูดิมันบรุดบรุดแบบ เหมือนใครตดเลยอะ มันยังไหลอยู่ ซื้อมาก็เอาให้คุ้ม มันเร็วมาก นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยยังแบบ ไหลย้อย โอเค พอแล้วดีกว่า แล้วก็จะใส่สีผสมอาหาร เละแน่นอน นี่จะใส่นิดเดียวก่อน
ปิดฝาด้วยค่ะ
ลืม เดี๋ยวเผื่อต้องใช้อีก แล้วก็ใส่ glitter นะคะ ใส่สีเงินก่อนดีกว่า ฝามันเจาะไว้อยู่แล้ว โอ้เยอะมาก หนูใส่สีชมพูด้วย ปิดฝาค่ะ แล้วเดี๋ยวคนกันเลย สีม่วงแบบว่า ถ้าเกิดว่าหกไปทั้งฝานะเนี่ย มันจะแย่แน่ๆเลย แต่นี่หนูใส่ไปหยดเดียว เข้มมากเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยว เราก็จะใส่ส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำยาทำสไลม์ ก็ ใส่ไปทีละช้อนจนกว่าแบบมันจะเริ่มเป็นก้อน หนูใส่ไปช้อนหนึ่งก่อน ตอนนี้มันยังไม่แบบว่า
กี่ช้อนแล้วคะ
3ค่ะ มันก็ยังเหลวๆอยู่นะ นี่ เหลวมากเลย ช้อนนี้มัน ตวงไม่ค่อยได้นะเนี่ย ตาย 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 ตายอย่างหนักเลย ไม่เป็นไรค่ะ มันเริ่มแบบว่า หนืดๆแล้ว ช่างมันเถอะ เรื่องมือเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เท่าไหร่แล้วคะกี่ช้อนละ
ไม่รู้ค่ะ
5 ช้อนแล้ว
เพราะ 5ช้อนแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆ ช้อนนี้มันตวงได้นิดเดียวเองอะ มันตักน้ำได้แบบ ติ๊ดติ๊ด ฮ่า เริ่มแบบว่าหนืดอุ้ย ถ้าจะไม่รอดนะเนี่ย คนเดียว นี่ เฮ้ย มัน นี่ มันจะได้แล้ว เราใส่กาวเยอะไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ตรงกลางๆมันเป็นก้อนแล้วนะ เดี๋ยวเทหมดเลยค่ะ มาม่าเทขอบๆ ต้องเอาตรงขอบๆเน้นตรงขอบๆหน่อย
หนูต้องทำหน้าที่คลุกมาให้เข้าเองสิ
สุดท้ายไปคนเดียวไม่รอด แล้ว
อ่ะแค่วงหมุนกว้างๆ
มา เฮ้ย เริ่มแล้ว หนืดมากเลยมันแบบ คนยากๆแล้วก็ มี อุปกรณ์เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งเพราะเป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ เพราะว่า มันจะแบบช่วยให้เกาะตัวอีกนิดนี่ ตอนนี้นะคะ มันเริ่มไม่ติดกล่องละ นี่แล้วก้อนใหญ่มาก แล้วดูกระปุกที่หนูเตรียมมา มันถึงครึ่งของสลามไหม โอ้โห เล็กมาก แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ baby oil กัน โอ้ย เยอะอ่ะ หนูใส่เยอะอ่ะ เป็นไรไหมเนี่ย มามากำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะ ลื่นมากเลย มามากำลังลุ้นอยู่ว่าแบบ อุปกรณ์ที่มาม่าเตรียมมามันแบบ โอ้ มันเปลือง มาแบบ เดี๋ยวมันจะเปลืองมาก เพราะว่ามัน ไม่ได้ถูก มาก ไม่ติดมือนะคะ แต่ว่าก่อนเล่นควรจะทา baby oil ก่อนนิดนึง เพราะว่า มันจะแบบจะได้มือลื่นๆ แล้วมัน ก็ติดอยู่ดีอะ <laughs> แต่ว่ามันก็โอเคนะ ได้ก้อนใหญ่มาก สลามแบบ มันเยอะที่น้ำยานี่แหละ ใส่หมดขวดแล้วอะมันเหลือนิดเดียวอะกินชลีนบอแลกอะใส่หมดขวด แล้วตอนนี้นะมันยืดแบบ อ่ะเดี๋ยวหนู ควรจะทา baby oil ที่โต๊ะก่อนไหมอะ มันจะได้ไม่ติดโต๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวโต๊ะพัง เดี๋ยวหนูทากันนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้มันๆ ค่ะ โอ้โหใหญ่มาก มันแบบว่า มันจะแบบ เหมือนน้ำที่แบบ เทออกมันจะไม่แบบปั้นเป็น ปั้นเยอะๆแบบแล้วพอปั้นแล้วมันก็จะแบบเหมือนละลายออกมา มันนุ่มอุ้ย เกือบซื้อ เกือบเละ นี่ นุ่มๆมันแบบไม่โดน ไม่ติดแล้ว ไม่ติด กายานะ มันก็ติดมือนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากลองทำสไลม์สูตรแบบว่าเหมือนปีโป้มากเลย ก็ ลองไปทำดูกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ทำสไลม์สูตรไหนอีกหรือว่า ทำอะไรยังไงนะคะ ก็ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปดึงสไลม์ออกจากมือก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บุยบุยบุยบาย ไปจัดการกับสไลม์ที่ติดมือมากๆก่อน